สวัสดีค่ะแนนซี่สมัยนะคะ วันนี้เราไลฟ์สดนะคะแนนอยู่ที่ปราสาทสต๊อกก๊อกธมนะซึ่งอยู่ติดกับกัมพูชาค่ะ วันนี้กฐินคุณอัมภัยราหุลทัศน์ นะคะ ก็พามาเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์สต๊อกก๊อกธมวันนี้นะคะ เรามีแขกผู้มีเกียรติ เชิญมาถ่ายรูปหมู่กันได้เลยค่ะ นะคะ มีพี่ปุ้มไกรสอนแสงอนันต์มีคุณจอยตีสิบ พี่ปุ้มมาถ่ายรูปกันก่อน ทุกคนมาถ่ายรูปหมู่กันก่อนอ่าน้องจอยพี่โจ้ วันนี้คุณ
สวัสดีค่ะเราอยู่ที่
คุณอัมภัยลาหุนทัศน์
อุทยานประวัติศาสตร์
สต๊อกก๊อกธม
สะด็อกสะด็อกก๊อก
สต๊อกก๊อกธม
สะด็อก ก๊อกธม
ค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราไลฟ์สดนะคะ จอยจอยไปชวนพี่ๆที่ร่วมบุญของเรา มาถ่ายรูปหมู่กันวันนี้ เรามีผู้สื่อข่าวมีดารามีนักร้อง ค่ะ อ๋อ วันนี้นะคะเราวิดีโอรายการ YouTube ของเรานะคะ
ค่ะ
ก็ขอเชิญมาถ่ายรูปหมู่กันตรงนี้เลยค่ะ นะคะ
เราต้องอยู่หลังป้ายกันนะ
อ่ะอันนี้พี่หน่อยค่ะ พี่น้อยหน่อย
ค่ะ
ทีมมา
น้องยุค่ะ
อยู่ทักทายกล้องหน่อย
น้องหน่อยค่ะ
พี่ไก่สอนอยู่ไหน คุณหนุ่มนนทนานอยู่ไหน
มาเร็วมาเร็วหนุ่มน้องนม
คือ เนื่องจาก
มาถ่ายรูปรวมกันก่อนนะคะ
เป็นกฐินค่ะ นะคะ
มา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 
แนนก็มากับเอ่อร่วมสายบุญวัดอะไรนะ
ขอเชิญทุกคนมาถ่ายรูปกันหน่อยนะคะ
แม่ดามาเลยค่ะแม่ดา วัดหนองคุ้มตอนนี้เราอยู่ติด
วัดหนองคุ้มวัฒนานคร
ชายแดนกัมพูชาเลยนะ
ใช่
เพราะว่าเอ่อเราที่ที่ดังๆเนี่ยเขาก็จะเป็นเอ่อปราสาทกับพระวิหารใช่ไหมสต็อกด็อกทมเนี่ยถือว่าคนไทยเราอะน่าจะมาเที่ยว
ค่ะ
เพราะเนื่องจาก เพราะเนื่องจากอะไรรู้ไหม เพราะว่า โควิด สิบเก้า เนี่ยเราไปไหนไม่ได้ แต่คนไทยเราเนี่ยสามารถที่จะมาเที่ยวได้นะคะ เราก็มาโดยที่ ที่เราช่วยโปรโมททททนะตัว
อ๋อครับผมครับผมดีมากเลยสุดยอด
คุณไกรสอนแสงอนันต์แนะนำตัวหน่อย
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับหนุ่มนนทนันท์ครับ
โนม
ครับ
ผม
ค่ะพี่พี่น้อย
ผม
หน่อยนันพัฒน์ค่ะ
ค่ะแล้วเจ้าภาพไปไหน <laughs> พี่โจ
เจ้าภาพเจ้า
อ่าพี่โ
อัม
เดี๋ยว
ภาพ
ภัย
มาครับ
จ้เดี๋ยวมา
เรา อ่ะพูดกับท่านผู้ชมหน่อยว่าวันนี้เราไทยเที่ยวไทยเนาะ
ครับ
อ่า เราก็อยากให้คนไทยมาเที่ยว
สต็อก
สต็อกก๊อกธม
สต็อกก็คมอ๋อสต็อกก็คม
คือเขมรเนี่ยเขาได้ปราสาทเขาพระวิหารไป
ครับ
ถูกป่ะ อันนี้ถือว่าเราเป็นอุทยานประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งซึ่งมีค่า มีค่าแก่การที่เรา
เขาบอกว่าบังป้ายอ่ะ
ที่ที่เราไอ้นั่นไว้ไง
ได้เนาะอ่ะ
อุทยานไว้
มือบังว่ามือบังหน้ากล้องบ้าง
ใช่ไหม อ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ
ไม่บัง
วันนี้เนี่ยเราก็ เดี๋ยวพี่พี่ปุ้มไกรสอนกับหนุ่ม
พี่ปุ้มไกรสอนเปิดหน้าหน่อย
น้องโบนะคะ
อ่า
ก็จะ พาเข้าไปเที่ยวที่ในปราสาทของเรานะคะ วันนี้นะคะอยากให้ เอ่อเพื่อนๆทั่วโลกที่กำลังดูรายการ YouTube Fasai by Nancy อยู่ นะ ก็ได้มาดูมรดกของเรา
อากาศดีด้วยวันเนี้ย
อากาศดีนี่เราลงมาฝนฝนหยุดเลยนะ
โอ้โห ใช่เห็นไหม
ใช่
ไม่ร้อน
ใช่
แต่เมฆมีแต่ว่าเดี๋ยวก็พัดไปเนาะ พัดพาไป
ก็เนื่องจากช่วงนี้อยู่ในโควิดนะคะ ถ้ามีนักท่องเที่ยวเยอะ
เราก็ต้องควรจะใส่
แล้วก็มีคนต่างชาติมาเที่ยวเนาะนี่อยู่
ใช่ใช่
นิดเดียวถึงเขมร
ใช่
เรามองดูนี่เราเห็นกัมพูชาเลยนะ
ค่ะ เห็นกัมพูชาเลยค่ะติดกัมพูชาเลย
อ่านะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะนี่คือ
ไปดูข้างในกันค่ะ
สต็อกด็อกธมนะคะ
ครับ
โอเค let's go เฮ้